สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ตุลาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกเช็คคัพวิกตอเรียซิสคอแพ้ให้กับซิกมาโอโลมุตศูนย์ประตูต่อหนึ่งลีกเจแปนลีกครับ คู่แรกครับโยโกฮาม่าเอฟมารินโอชนะอูราวาเรสหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สองครับอวิสปาฟูกูโอกชนะนาโกย่าแกรมปัดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกของวันนี้ครับลีกยูโร สองพันยี่สิบสี่ คู่แรกครับลัตเวียพบกับอาร์เมเนีย คู่ที่สองครับสเปนพบกับสกอตแลนด์ คู่ที่สามโครเอเชียพบกับตุรกี คู่ที่สี่หมู่เกาะแฟโรพบกับโปแลนด์ คู่ที่ห้าแอลเบเนียพบกับสาธารณรัฐเช็ก คู่ที่หกไซปรัสพบกับนอร์เวย์ คู่ที่เจ็ดเบลารุสพบกับโรมาเนีย และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับอันดอร่าพบกับโคโซโวครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ